อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
สวัสดีครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนมิตรรักชาวอาวีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเอเดียได้อีกแล้วนะจ๊ะ สไปครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับ Tel'Annas นะครับผมตอนนี้ชนเลนกับฮายาเตะก็ค่อนข้างจะ chill นะ แต่เจอ support เป็นกิลเดอร์นะฝั่งตรงข้าม ก็อาจจะ safe ต้อง safe หน่อยนะครับเพราะเราขาตายด้วยนะเราหลบกิลเดอร์ลำบากนะครับ มาเดเวทมาเลย ยิงไปฮะยิงไปฮะยิงไปโอเคก็สำหรับช่วงนี้เทลค่อนข้าง hot มากๆเลยนะครับ ใน meta ปัจจุบันนี้นะผมว่าเทลแม่งยิงแรงนะครับแล้วก็ คือมันส่วนตัวก็ยังเล่นไม่เคยโหดสักทีนะแต่ตอนนี้จะกดมากับเพื่อนด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นนะมาดูมันโหดจริงหรือเปล่า นี่พูดถึงกูโดนกิลเดอร์ก่อนเลยมาดิ มาดิ มาดิครับผมโอเคถอยก่อนเลยนะ ทีมันคือกันนะครับผม ต้นเกมไม่ต้องมารีบเล่นนะเล่นเทลอ่ะ คือมันจะต้องมีดาบคีก่อนสักอันหนึ่งนะครับถึงมันจะเริ่มแบบ burst โหดๆนะ มาดิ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 โอ้โหดูยิงไม่เข้าเลยไม่ติดคีสักดอกไอ้เหี้ย โอเค เอ้ย ใจเย็น ก็ตอนนี้ผมใช้เป็น rune Rampage นะครับมันก็อาจจะติดคียากนิดนึงนะ เดี๋ยวไว้เกมหน้าจะลองไปใช้พวก rune คี16นะครับโอ้โหโดยแล้ว มาดิหาเตะเอาห้าวอ่ะห้าวอ่ะห้าวอ่ะอุ้ย flicker โยกดิครับจังหวะนี้ ถอยก่อนเลยนะครับเดี๋ยวโบมันโดดใส่นะ เดี๋ยวเรารอ item นิดนึงนะครับ ก็คือถ้าเรามีพวกแบบคีย์ใหญ่มันก็จะเล่นง่ายขึ้นเยอะนะ โอเค แต่เอาง่ายๆแต่ late game แน่นอนผมยิงฟรีหมดนะครับ ถ้าได้ยิงนะแต่ตอนนี้ตัวล้วงเรานี่แทบไม่มีเลยนะครับ โบกับฟอร์เรน แล้วก็อะไร โบฟอร์เรนก็ น่าจะถึงตัวผมยากอยู่นะผมว่า เพราะเพื่อนผมเล่นล็อกซี่ด้วยนะ ก็รอจับตัวที่เข้ามาล้วงเราอยู่แล้วมาดิไอ้ฟิกจับแม่งดิ ไอ้กูหมั่นวะ เดี๋ยวเคลียร์ wave ก่อนนะครับ ตอนนี้เกมค่อนข้างตึงนะสูสีไป ฟาร์มไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้า บุ้งหุ้ยไม่ได้เฮียเลือดเหลือ4ใจเย็นเว้ย อุ้ยอุ้ยเจ็บนะเจ็บนะไอ้นี่มันโดนผมยิงมันก็หนีทีนึงเว้ย มันมีกิลเดอร์ให้ผมเลยไม่ค่อยอยากเล่นเอ๊ะจับได้นะเนี่ยโอ้โหน่าจะฟิกจับแม่งนะ2ตัวเลยเนี่ยเอาเข้าป้อมนะ หวานหวานเลยนะช็อตนี้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ใจเย็นใจเย็น โอ้ย สกอร์ยังค่อนข้างจะนิ่งอยู่นะครับเอ้ยยังโดนอีกนะไอ้เหี้ย โบะโอเคครับเก็บตังค์ไปนะพลังแฝงอาชิมี่เรานี่ stack ละ16 บาทนะครับ เอาดิฟิกจับแม่งนี่ฟิกจับแม่งนี่ ขอทีนึงเหอะวะ เดี๋ยวรอ wave มันเข้านะครับเดี๋ยวฟิกจับแม่งเลย จับมา จับมาจับมาจับมา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาดิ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  เออ ไอ้เหี้ยเอาแม่งดิ เร็วนะกว่ามึง แตกไปหนึ่ง ห้าวนักนะครับฮายาเตะ ลำบากหน่อยนะเริ่มยิงแรงแล้วผมมีดาบขี้ใหญ่แล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะขึ้นสลิกสติงชิ้นต่อไปเลยนะครับจะไม่ได้ออกจอก่อนนะ เพราะจะเน้นคีก่อนนะครับเอารูนคี36มามันค่อนข้างจะคีไม่ค่อยติดนะ จึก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  flicker ไปดิ สวย สวยยิงยิงยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนกูแตก จับได้ไหมจับได้ไหมสวย มาดิ ตายไปดิครับผมโอเค double kill ไป โคตรเวอร์นะช็อตนี้ยิงแรงละเริ่มยิงแรงละ ฝั่งตรงข้ามเริ่มหวาดกลัวผมแล้วนะ โหดเกินนะเทล โอเค เดี๋ยวตีมังกรนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า late game มันจะโหดไหมนะผมไม่เคยเล่นเทลให้โหดเลยนะครับเพราะว่าตัวละครมันขาตายนะผมเลยไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ ผมไม่ค่อยชอบเล่น carry ขาตายเท่าไหร่นะ มันหนีลำบากนะแล้วมันต้องยืน safe safe จัดๆนะครับมันไม่ค่อยได้บู๊อ่ะมันเลยไม่เท่นะ เอ้ย โอเค จัดไปวัยรุ่นฮะต่อไปขึ้น Slick Sting นะถ้าเอา rune คี36มาผมแนะนำให้ขึ้นเป็น เขาเรียกอะไรนะ Slick Sting ชิ้นที่2นะครับไม่ต้องออกเจาะเกาะนะ แต่ถ้าคุณจะเอาเจาะเกาะเนี่ยผมแนะนำให้เอา rune คี16มาดีกว่านะจะได้ออก คีใหญ่อันเดียวคีใหญ่อันเดียวแล้วก็ติดคีรัวๆอะไรเงี้ยครับ จึก เล่นได้เล่นได้เล่นได้ มาดิตามตายโอเคครับเก็บมาอีก2โคตรเอาจัด โคตรโหดนะเทลนะ อย่าหมิ่นเทลอย่าหมิ่นเทล ช่วงนี้เทลมันฮอตจริงว่ะ อันนี้ก็อยู่ที่ rank 20 กว่าดาวนะครับ26 27 ดาวนะ ถ่ายมัน3 stack เฮีย ใครจะเล่นก็เล่นนะครับ3 stack กับเทลที่ไม่มี skill โดดหนีนะครับ ถอยก่อนเลยดีกว่านะ ผมว่าเทล ulti มันควรจะเป็น ต้านซีซีเหมือนแต่ก่อนนี้นะครับเมื่อก่อนนี้เทล ulti มันต้านซีซีใช่ไหมตอนนี้คือไม่สามารถช่วยเหลืออะไรตัวเองได้เลย คือถ้าโดน stun อะไรมาก็จบเลยนะครับต้องพึ่งทีมอย่างเดียวนะ แต่มันก็ยังยิงแรงอยู่นะครับ เอ้ย อ้าวไม่โดนกูแตกไปดีเด้อ ฟิกล็อกนะแต่ไม่โดนผม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเค จึกจึก เริ่มติดคีย์รัวๆแล้วนะครับตอนนี้ ใจเย็นด้วยเฮ้ย อ้าว จึกโอ้ยเสียวเสียว บอกเลยมีเสียวนะ ตอนนี้ ฝั่งตรงข้ามนี่มันไม่มีตัวลงผมเลยนะมันก็เล่นลำบากนะบัตเตอร์ไฟกว่าจะไหลถึงผมก็ตายก่อนนะดูจากทรงละ ต้องผ่านล้อเลี้ยวไปก่อนนะ
ถอย
ถ่ายเฮ้ยใจเย็นเถอะ มาดิ จะตามมาหรือเปล่านี่ครับแล้วก็โป๊กตลอดไปเรื่อยๆนะ skill 2ของเทลเนี่ยพยายามเน้นใช้ตอนแบบ มี stack พวก alchemy นะครับ stack เงินนะ มันระยะมันไกลนะมัน poke ง่ายเราไม่ต้องเข้าไปยิงฟรีไม่ต้องเข้าไปยิงเองนะครับ คือเราแค่ปล่อย skill 2ไปก็ได้ตังค์แล้วนะ16 บาท จึกเนี่ยเห็นไหมได้แล้ว เอาดิเฮ้ยกิลเดอร์ สวย จับอย่างนี้ก็แตกดิครับโอ้ยเพนเกินไป เเพนไม่เกินไป มังกรเนี่ยทุกคนตอนนี้ เคลียร์กลางก่อนครับ ไอฟอร์เรน ไอพานุวัฒน์ไปไหนอะ <laughs> เรียกชื่อจริงซะด้วยไอ้เหี้ย โอเคครับซอย ดูติดคีย์รัวๆแล้วนะ จึกจึกจึกเอาดิโอเค ได้ Dark Slayer เป็นที่เรียบร้อยครับ ใจเย็นนะเดี๋ยวเราตีป้อมบนนะครับ บัตเตอร์ไฟ โอ้โหยังโดนอีกแล้วเฮีย ซอยบ้านครับซอยบ้าน จึกโอ้โหยังโดนอีกอะ นี่ครับผมถึงบอกนะเล่นกับกิลเดอร์มันลำบากนิดนึงนะถ้า carry ตัวยืนยิงฟรีๆเนี่ย แล้วกิลเดอร์มัน poke ยัดอย่างเดียวนะครับแล้ว carry มันก็แบบ ต่อ skill มาเรื่อยๆนะ ดักดักดัก ดักดัก แดงเกิดครับ เข้ามาแน่นอนอย่างนี้แตก โอเค <laughs> อย่างนี้แตกนะ ตายไปดิครับผมเจอดักเซิง ไอ้ฟาเรนเฮ้ยผมไม่สนใจหรอกยูเดอร์อ่ะ กูจะยิงตัวในป้อมมึงนะฮะ ตอนนี้ตังผม 8,000 นะครับ ยิงตายหมดเอาตายนะโมตาย <laughs> 2 นัด ไอ้โบโดนกู2 นัดเฮีย จะไปรอดยังไงล่ะครับ ไหน ตัวบางๆมาให้พี่ยิงหน่อยสิ กิลเดอร์มาโป๊กกูทีดิวะ เอ้ยแอ้กูขอ2 เม็ด3 เม็ดพอ2 เม็ด3 เม็ดก็พอนะครับอย่างนี้ ซอยบ้านจึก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  พอก่อนพอก่อน ฟอร์เรนมันแปะผมนะ แต่ก็น่าจะรอดอยู่นะครับมี flicker นะ ว่ายังไงจึก จึกโอ้โหดอกละ1,000นะฮะ10 ดอก ก็10,000นะตายแน่นอนเลือดไม่ถึงนะครับ โอเค ไอ้โบยังไงโบไม่กล้าเข้ามาในระยะผมแล้วนะ โดนผมยิงตายนะ ไม่กล้าเล่นกันดิ ผมลางเฮ้ย โอเคครับอุ้ยคิดดอกก็ 3,000 นะครับ ยิงไปดิสวยแตกหนึ่งโอ้โหฟาเรนเอากูนี่แตกสองยังไม่ทันได้ตีนะ มาดิครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยแตกสาม โอ้โห โบแม่งเสือกหัน skill มาทางผมนะครับ โดนเต็มๆนะ แม่งมาช็อตหน้าผมสักทีหนึ่งเมื่อกี้แตกเลยนะครับตอนนี้ตังมา10,000นะ สกอร์ค่ามา11ตาย1นะครับ เชียร์บัตเตอร์ไฟ มาวัดเก็บหมดทีมเลยวะโอ้โหตายดิอย่างงี้เพื่อนกูแตก ถอยเลยโอ้โหไม่ไหววะ โอ้โหดูมันตี โอเค แตกไปเลยนะครับจังหวะนี้ เฮ้ยสวยเกมจะได้ตึงๆหน่อยเฮ้ย ง่ายไปมันก็ไม่ดีนะครับโอเค ต่อไปเดี๋ยวผมขึ้นดูดใหญ่ดีกว่า เดี๋ยวเราออกดูดใหญ่นะ เราจะได้การตัวลวงเข้ามาเล่นนะครับแต่ถ้าโดนกิลเดอร์ล็อกนี่ก็แตกอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวตีมังกร Dark Slayer ดีกว่านะทุกคน ผมน่าจะตี ตายหมดแหละ โหเวตี Dark ดอกก็ 2,400 โคตรแรงเลยเฮีย แรงมากนะตี Dark ดอกก็ 2,000 3,000 เนี่ยดูดิ 3,600 อ่ะ เฮีย ยิงกันไปดิครับผมจึกจึกแตกไปหนึ่งแตกไปสอง มาดิครับมาดิครับมาดิครับ แตกสาม แตกสี่ไปโอเคจบเกมเดี๋ยวบัตเตอร์ไฟตัวเดียวนะ อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะครับให้ภาพมันเล่าไอ้น้อง โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเทลนะ ค่อนข้างจะโหดมากๆนะครับอันนี้ในแรง20 กว่าดาวนะ ก็ถือว่าค่อนข้างแบบโหดเลยแล้วผมเล่นแบบไม่ใช่ main เทลด้วยนะแต่ข้อดีของตอนนี้คือผมมากับเพื่อนนะครับ เพื่อนกูก็พลิกกลับให้อย่างเงี้ย แล้วกูก็ยิงฟรีนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ จบเกมนะครับผม ไม่มีอะไรมากครับไอ้น้อยหนึ่ง โคตรโหดเลยนะเทล ก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี้ย นักแข่งเขาก็หยิบเทลค่อนข้างเยอะนะครับ คือตัวมันค่อนข้างจะโหดมากนะ แต่คือด้วยความที่เทลมันเป็น carry ขาตายอะครับ มันมีป่าที่คอยล้วงเทลได้ตลอดเวลานะ เพราะฉะนั้นอะถ้าคุณจะกดเทลหรือ carry ขาตายอะไรเงี้ย ผมแนะนำให้เล่นกับเพื่อนดีกว่านะครับ ถ้าเล่นคนเดียวก็ได้แหละ ถ้าคุณแบบ แบกรับการโดนล้วง <laughs> การที่จะหัวเสียได้ก็เล่นได้นะครับ คือมันเล่นได้แหละ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเจอป่าล้วงช่ำๆหน่อย offlane ล้วงช่ำๆหน่อยอะไรเงี้ย เราก็จะเล่นลำบากมากนะ แต่เทคนิคการเล่นพวก carry เนี่ยเราก็ต้องยืนหลังนะครับ คือพยายามไม่โผล่ตัวให้ฝั่งตรงข้ามเห็นนะ เราต้องรอตัวที่ล้วงเราอะโผล่ออกมาก่อนใน map นะครับ เราถึงค่อยจะเดินออกไปเล่นออกไปยิงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไปแล้วหนู bye.